สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพวันนี้นะฮะศูนย์จำหน่ายรถยูสคาร์คัดเกรด เอ ที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีวันนี้มีรถไซส์ พี พี วี เจ็ดที่นั่งในราคาเพียงแค่ ห้าแสน กว่าบาทมาแนะนำนะฮะคันนี้ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบเอ็ด ในราคาพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟังไม่ผิดนะฮะคันนี้ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะย้ำก่อนว่าราคานี้ยังไม่รวมแวตนะครับซื้อสดมีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าโอน ห้าพัน บาทนะฮะจัดในราคานี้เลยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับวันนี้นะฮะเป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เราได้มาเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นราคานี้ราคาเดียวนะฮะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับการใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลรถปี สองพันสิบเอ็ด ตัว สามจุดศูนย์ นะฮะเกียร์ออโต้เป็น พี พี วี เจ็ด ที่นั่ง Toyota Fortuner นะฮะโฉมหน้าแชมป์คันนี้สีบอลทองนะครับรายละเอียดรถเดิมๆคันนี้ก่อนปรับสภาพนะฮะย้ำก่อนว่ารายละเอียดเดิมๆก่อนปรับสภาพรถไม่มีชนนะเดี๋ยวเรามีการขัดเคลือบสีทำสปาภายในภายนอกเราก็เช็ครายละเอียดทั้งคันให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็มารีวิวให้กับลูกค้าที่สนใจรถราคาถูกนะฮะราคาประหยัดได้ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งสภาพเดิมๆนะฮะไมล์เดิมๆไปใช้งานในราคาแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้มาดูรายละเอียดรอบคันกันก่อนนะฮะกระจังหน้าของเขาก็เป็นโฉมแชมป์นะฮะกระจังหน้าเป็นโครเมียมชุดโคมไฟเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับรายละเอียดไฟสปอตไลท์มีให้ครบนะครับตัวสีนะครับเป็นสีบอลทองนะสีวีโก้เลยนะฮะสีบอลทองสีสวยเดิมๆเลยรายละเอียดรถเดิมๆอ่ะมาดูรอบข้างกันหน่อยนะครับคันนี้ได้ยางปี สองพันสิบเก้า ทั้งสี่เส้นตัวแม็กนะฮะเป็นแม็กเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานเลยนะฮะเป็นยางดันลอปปี สองพันสิบเก้า ทั้งสี่เส้นนะฮะผมไซส์ยางคันนี้ก็อยู่ที่นะฮะตัวไซส์ยาง สองหกห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะตัวขนาดซุ้มล้อหรือว่าตัวแม็กเนี่ย สิบเจ็ด นิ้วเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานบันไดข้างนะฮะกราบบันไดข้างเป็นสีดำกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะมือจับเป็นโครเมียมเดิมๆนะฮะกระจกทุกบานเป็นของ Toyota จากศูนย์จากโรงงานเดิมๆเลยมีระบบ Cruise Control ให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้นี่นะฮะรู้สึกคันนี้จะเป็นตัว Fortuner สามจุดศูนย์ ตัวแรกๆเลยนะฮะคันนี้นะถัดจากตัวโฉมหน้ายักษ์นะฮะก็มาเป็นรุ่นนี้เลย สามจุดศูนย์ ตัวนี้เป็น วี เอ็น Turbo เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็น สามจุดศูนย์ วี นะฮะมาพร้อมกล้องมองหลังนี่นะครับ มีกล้องมองหลังให้นะฮะคันนี้นะครับ ล้อยางอะไหล่มีให้พร้อมนะครับคันนี้เดิมๆคู่ตัวเลยนี่ระเดชด้านหลัง นะครับ ตัวฟิล์มนะฮะที่เสื่อมสภาพเราทำการลอกออกให้นะฮะแล้วตัวสปอยเลอร์ด้านบนมีไฟเบรกดวงที่สามคันนี้ สามจุดศูนย์ V ตัวแรกเลยตัวเริ่มต้นตัวแรกเลยปี สองพันสิบเอ็ด นะครับกับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับสภาพรถนี่เดิมๆหายากนะฮะราคาแบบนี้แล้วก็สภาพแบบนี้ นะฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าไมล์เดิมๆนะไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเองคันนี้ ราคาพิเศษนะฮะ ห้าเก้าเก้า เท่านั้นราคานี้ราคาเดียวยังไม่รวมแวตนะครับต้องแจ้งลูกค้าตามตรงนะฮะ รายละเอียดเดิมๆเลยนะฮะตัวล้อนะฮะเดิมๆนะฮะล้อหลังเดิมๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามีการปรับสภาพทำสปาภายในภายนอกให้ใหม่แน่นอนไม่ต้องกังวลเรื่องของความสะอาด นะครับตัวบันไดข้างบนเป็นตัวหลังคาด้านบนนะฮะเป็นราวหลังคาสีดำ ตัวนี้นะฮะนี่ครับเดิมๆก็สามารถเพิ่มเติมเสริมแหลกหลังคาได้แต่งเป็นสไตล์ adventure ก็ได้เพราะตัวนี้เครื่อง สามพัน เอาอยู่ นะฮะอัตราเร่งดีนะครับ นี่นะครับสวยงามเดิมๆนะฮะรายละเอียดรถเดิมๆเลยกระจกพับไฟฟ้าเดิมๆนะฮะ ภายนอกสวยงามแบบนี้นะฮะรถไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุ นะฮะแล้วก็ราคาได้ด้วยนะฮะเครื่อง สามพัน ตัวแรก วี เอ็น Turbo แล้วปี สองพันสิบเอ็ด นะครับคันนี้ใครสนใจในราคานี้นะฮะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทภาษีพรบต่อให้ฟรีปีแรกนะฮะสนใจรีบโทรเข้ามาจองรถกันก่อนไปได้เลยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะฮะเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆนะฮะแล้วก็ทำรีวิวคันนี้เลยนะครับ Toyota Fortuner นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับรีบโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ถ้าใครสนใจไม่ควรพลาดเดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านในกันหน่อยว่าด้านในจะสวยงามเดิมๆขนาดไหนตามมาเลยครับผม เรามาชมรายละเอียดและความสวยงามด้านในของเจ้า Toyota Fortuner ปี สิบเอ็ด คันนี้กันหน่อยนะเป็น สามจุดศูนย์ V นะตัวแรกๆเลยนะครับเป็นตัว วี เอ็น Turbo เรียบร้อยแล้วแผงประตูก็มาพร้อมตัวบุนุ่มสีครีมนะฮะแล้วก็ตัวกราบควบคุม กระจกขึ้นลงนะก็เป็นตัวลายไม้ออกสีเทาดำสวยงามตัวก้านมือจับเป็นโครเมียมนะครับสวยเลยคันนี้นะตัวเบาะภายในนี้เราทำการปรับสภาพให้ใหม่แน่นอนไม่ต้องกังวลเรื่องเบาะนะฮะก็เสื่อมสภาพตามการใช้งานจะมีรอยยับรอยย่นตามปกติเดี๋ยวเรามีการทำสปาให้ใหม่สวยกริบไม่แพ้ป้ายแดงนะตัวเบาะไฟฟ้าคันนี้ได้เบาะไฟฟ้าปรับ คนขับ เบาะปรับไฟฟ้าแล้ว นะฮะเบาะไฟฟ้าคนขับนะฮะผมแล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วแล้วก็มี cruise control ให้ด้วย นะครับรายละเอียดเดิมๆสวยงาม คันนี้มาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้ นะฮะออโต้แล้วก็หน้าจอ ดี วี ดี มีกล้องมองหลังครบนะคอนโซลด้านหน้าสวยงามเบาะเดิมๆคู่ตัว นะครับเบาะเดิมๆคู่ตัว นะเบาะหลังก็เดิมๆรายละเอียดเดิมๆเพดานสวย นะครับกับราคา ห้าแสนเก้ ก้าหมื่นเก้าพัน บาท แบบนี้ถือว่าโอเคมากๆนะฮะ รถยังไม่ได้ปรับสภาพสวยขนาดนี้นะฮะ รถเดิมๆ สวยๆแบบนี้ มาดูเลขไมล์กัน นะว่าเลขไมล์จะใช้งานเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกเลยว่าที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะเราคัดรถสวยคัดเกรด A ทุกคัน เลขไมล์เราแจ้งตามจริง ไมล์มา สองแสน ก็บอก สองแสน ไมล์มาแสน ไมล์มาหลักพันก็ตามจริงนะฮะ ไม่มีการกรอไมล์นะฮะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายมากคันนี้นะฮะ เครื่อง สามพัน เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ไมล์แสนห้านิดๆ คันนี้รถปี สองพันสิบเอ็ด ใช้งานน้อย เฉลี่ยต่อปีแล้วน้อยมากๆ คันนี้นะ นะครับ รายละเอียดรถเดิมๆ ราคานี้ราคาเดียวเท่านั้นนะฮะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ มีแค่หนึ่งคันเท่านั้นที่ได้มานะฮะ รายละเอียดคันนี้ใครสนใจต้องรีบหน่อย เพราะว่าช้าไม่ทันแน่นอนนะครับ รถสวยมาไวไปไว นี่คือรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ รถเดิมๆเรารีวิวให้เห็นแบบชัดเจนทุกซอกทุกมุม นะฮะ ไม่มีหมกเม็ด นะครับ รายละเอียดรถเดิมๆนะฮะ มีจุดตรงไหนที่เราต้องปรับสภาพให้เราทำให้แน่นอนนะครับ รับประกันคุณภาพจากบริษัทเพชรยนต์นะฮะ การันตีรถคัดเกรดทุกคันจริงๆนะฮะ นี่ครับ ศูนย์จำหน่ายรถยูสคาร์คัดเกรด A ที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะฮะ นี่ฮะ เปิดทำการมากว่า ยี่สิบเอ็ด ปีบนพื้นที่ของตัวเอง นะฮะ มีทั้งหมด สอง สาขานะฮะผม แล้วก็ที่ผมอยู่คือโกดังสามนะครับ จุดนี้คือรถที่รอการปรับสภาพหรือรถเข้าใหม่นั่นเองนะฮะ เรามารีวิวกันแบบเรียวๆกันเลยนะฮะ ไม่ต้องรอปรับสภาพให้เสร็จแล้ว ตอนนี้ทางทีมงานก็ทยอยปรับสภาพแล้วก็ รถที่กำลังจะส่งมอบนะฮะ ก็อีกหลายคันนะครับ เราจำหน่ายรถยูสคาร์เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คันนะ ต่อเดือนรถสวยคัดเกรดลูกค้าทั่วทุกประเทศไทยนะฮะ ทุกจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งคันนี้ Toyota Fortuner นะครับ สามจุดศูนย์ V ปี สองพันสิบเอ็ด นะ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รายละเอียดเดิมๆ หัวน็อตเดิมๆ นะฮะ เม็ดอาร์คมาร์คจุดเดิม หัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับ สภาพรถเดิมๆก่อนปรับสภาพเป็นแบบนี้ คุ้มค่าคุ้มราคา ใครสนใจรถ พี พี วี ไปใช้งานนะฮะ สำหรับครอบครัวที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ และก็คันนี้ราคาได้ไมล์เดิมนะครับผม ราคาได้ไมล์เดิม สนใจรีบโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะฮะ แอดไลน์ขอรายละเอียดนะ การโอนจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลย ถ้าช้าไม่ทันแน่นอนนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกากว่าๆ นี่นะครับ รายละเอียดภายใน ก็ให้เห็นแบบชัดๆ ก่อนปรับสภาพเป็นยังไงนะ เดี๋ยวถ้าปรับสภาพแล้วคันนี้ผมรับประกันเลยว่าไม่แพ้รถป้ายแดงแน่นอน นะครับ นี่นะฮะ รายละเอียดสวยๆแบบนี้นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น กับการใช้งานเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าโล รถปี สองพันสิบเอ็ด นี่นะครับ รายละเอียดเดิมๆนะฮะ เราก็มารีวิวกันแบบแบบนี้เลยนะฮะก่อนปรับสภาพนี่แหละลูกค้าจะได้เห็นรายละเอียดชัดเจน รถแรกเข้าเป็นยังไงนะฮะก่อนปรับสภาพเป็นยังไงให้เห็นกันแบบชัดเจนไปเลยนะฮะ นี่นะครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับเป็นแอร์ราวสามตอนนะสามารถควบคุม control แอร์ที่คอนโซลกลางได้ นะครับผมคันนี้เพดานก็เดิมๆสะอาดสะอ้าน นะครับ นี่นะครับรถก่อนปรับสภาพสวยมากๆนะครับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V นะฮะ สามจุดศูนย์ V ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเป็นรถ พี พี วี ที่ ได้รับความนิยมนะฮะแล้วก็ ครองใจลูกค้ามายาวนานสำหรับ Toyota Fortuner นะฮะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเครื่องยนต์กันนะครับตามมาเลยครับผม เอาละครับเรามาดูรายละเอียดของ ห้องเครื่องยนต์กันแล้วก็สภาพเครื่องยนต์ก่อนปรับสภาพคันนี้รายละเอียดรถเดิมๆนะฮะรายละเอียดคานหน้า Serial Number เม็ดอาร์คอยู่ครบและที่สำคัญคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเปลี่ยนสายพาน timing ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะรถปีสิบเอ็ด วิ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะฮะเปลี่ยนสายพาน timing ให้เรียบร้อยรายละเอียดเดิมทุกจุดนะฮะจะเห็นว่าต้องมีคราบฝุ่นคราบเขม่าเพราะเรายังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำความสะอาดแต่เราเน้นความสดความเดิมดูหัวน็อตนะฮะแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมสนิทนะครับแล้วก็ฝากระโปรงเดิมๆไม่มีถอดไม่มีการเคลมสีนะฮะรถไม่มีชนมาแน่นอนรับประกันเลยนะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าขับเคลื่อนสองล้อเชื้อเพลิงดีเซล นะครับผมรายละเอียดเดิมๆนี่นะครับหัวน็อตฝากระโปรงทั้งสองข้าง นะฮะเดิมๆเดิมแบบสนิท ไม่มีถอดไม่มีขยับ นะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะความคุ้มค่าคุ้มราคากับลูกค้ามีแน่นอนสำหรับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V ปี สองพันสิบเอ็ด ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใช้งาน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลสายพาน timing เปลี่ยนเรียบร้อยนะหัวน็อตเดิมทุกจุดนะใครสนใจคันนี้รีบเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ภาษีพรบต่อให้ฟรีปีแรกนะฮะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรีบเลยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการเข้ามาแค่คันเดียวเน้นย้ำนะฮะว่าด่วนมากๆสำหรับคันนี้โอนจองล็อกรถกันไว้ก่อนได้เลยสำหรับวันนี้ฝากขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เหมือนเดิมแล้วคุณจะไม่พลาดรถสวยๆจากทางบริษัทเพชรยนต์สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสวัสดีครับ